สวัสดี Good morning วันจันทร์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 ที่เท่าไหร่นี้วันจันทร์ที่สิบเหลืออีกสามวัน ก็สงกรานต์ใช่ไหมคะ ไปเลยไปกับ Vivi เลย ดับเครื่องชนไขมันไปออกกำลังกาย สักนิดหน่อยค่ะ ไปเลย เลยมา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 เลย เสียงพิณเสียงแคนอ่ะ เสียงพิณเสียงแคนลันเตลันเตลันเต ออกในท่าง่ายๆนะคะ เพราะว่า ท่าง่ายก่อนให้ warm warm ก่อน warm ก่อนวันนี้ warm ให้ไขมันออกก่อน warm ให้ไขมัน วันนี้เอาเอวตรงใครที่มีเหนียงตรงนี้ ตรงใครที่มีเหนียงตรงเอวใครอยากเอวตอนนี้เท่าไหร่ใครอยากเอวยี่สิบสี่ เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้าบอก ใครอยากเอวยี่สิบสี่เอวยี่สิบห้ามาเลยมาเลยมาเลยค่ะ รีดไขมันก่อน ทานเยอะทานเยอะทานเยอะ ตีกอล์ฟก่อน ถ้าตีกอล์ฟไปเลยใครอยากได้เอวขอดไปเลย ยี่สิบครั้งนะคะถ้าตีกอล์ฟ ยี่สิบครั้งอย่าลืม เอี้ยวตัวไป เอี้ยวไปนี่เอี้ยวตัวไปเลยเก่งเอาไว้ ได้ยินเสียงพิณเสียงแคนเรามาหลดยาวๆเนาะซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายบิดไปเลยค่ะ บิดไปเลยไม่ต้องกลัวเอว ไม่ต้องกลัวเอวหลุด เช็คส่วนหน้าเช็คส่วนหลัง เช็คหน้าอันนี้ท่ายก ยกก้นยกก้นยกก้น อายุเยอะเราก็ต้องยิ่ง ออกกำลังกายถ้าเราสุขภาพ แข็งแรงเราก็มีแรง เราก็ไม่ต้องไป ถามหาหมอใช่ไหมคะ เอารีดไขมันเลยนี่จะรีดตรงนี้จะรีดเอวใครอยากรีดพุงมาเลยตบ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  ตบออกไปไขมันไขมันตบออกไป ตบออกไปตบออกไป เมื่อคืนใคร เตะออกไป เตะออกไปในท่าแอโรบิก beginning ง่ายๆอยู่ที่บ้านนะคะ ไขมัน หน้าท้องรีดออกไปรีดออกไปรีดออกไปรีด รีดออกไปรีดออกไปรีดออกไปรีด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  รีดออกไป ไปที รีดออกไป ถีบจักรยานบนบก แล้ว ถีบไปเรื่อยๆถีบไป ถีบจนเหงื่อออก ถ้าเราเหงื่อออกแปลว่าไขมันหลุด แต่บ้านเรานี่อากาศยิ่งร้อนๆเนาะ ถ้าอยู่บ้านเราก็ เช้าๆวิ่งสักหน่อยก็ดีนะคะ เช้าๆเราต้องให้เวลากับ ที่ ออกอยู่กับบ้านแล้วไม่ต้องไปต้องไม่ต้องไปเสียเงิน Fit and Firm ไม่ต้องไปเสียเงินฟิตเนส เริ่มเหงื่อออกแล้วนะคะ ถีบไปเรื่อย เมื่อวานอุ้ย สะใจมากเมื่อวาน แต่ละช่องอะ ขอบคุณแต่ละช่องเมื่อวาน ฟังเจ้าปู่จัดแต่ละตัวละตัววสานแต่ละคน จัดการนะคะ จัดการแต่ละคนละคน สะใจมากนะคะคนไหนที่ โอ้ยตัวนี้ขาแล้ว จัดการไป คือคิดว่าแต่ละคนพวกเราก็มีเนาะ วุฒิภาวะในการตัดสินใจนะคะคนไหนที่คิดไม่ดีคิด ไม่ซื่อก็ออกไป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  ออกไปออกไป ออกไปออกไปให้หมด ชกออกไปให้หมด องค์ปู่คัดสรร คัดสรรจริงๆจริงๆคน คนไหนทำดีไม่ดีก็อยู่แก่ใจนั่นแหละ ไม่ได้ว่านะคะ คนที่มาอยู่เมืองนอกก็ทำงานเหมือนกันใช่ไหมหาเงินเหมือนกัน ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่ ส่วนมากคนรวยเขาไม่อวดนะจ๊ะ คนรวย คนรวยเลยแห่งขี้ที่สิบอกให้ <laughs> บ่สอนดอกให้เฝ้าขายบ้าน ขายรถโอนไปให้เขาโลด เอา ออกกำลังกายรีดรีดออกนะคะ ถ้าใครอยาก สุขภาพดีไปกับ Vivi เลย let's go let's go ไปเลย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 ทำเลยนะคะ ทานเยอะต้องรีดออกตบออกใครอยากสุขภาพดีไปกับ Vivi เลยเอ้ยวันนี้อากาศดีเดี๋ยวจะไปถ่ายวิวข้างนอกก่อนนะคะ